สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาติดตั้งโปรแกรม Photoshop สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ผมโหลดมาเป็นไฟล์ WinRAR มาแล้วนะครับ แล้วก็แตกไฟล์มาเป็นโฟลเดอร์นี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เข้าไปนะครับ วิธีติดตั้งก็ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์นี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาที่ Setup อ่าเดี๋ยวนะปึ๊บนะครับ แล้วก็เลือกที่ Run As นะครับ อ่า ตอนนี้ก็ continue ไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ต้องเลือกอะไร continue รอบ ทีนี้ก็รอนะครับ รอจน อ่า จนกว่าจะครบเปอร์เซ็นต์ อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า ทีนี้เมื่อเสร็จแล้วเราก็กดโค้ดไปเลยนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะมาดูตรงช่องค้นหานี่นะครับ ก็จะพิมพ์เข้าไป อ่า ช่องค้นหา
ฮ่าฮ่ากูทหารไปส่งวน
โอเคนะครับ ทีนี้ก็จะมาอยู่ตรงช่องนี้ ก็ดูนะครับ Open ก็ได้ คลิกขวา Open File นะครับ นะครับ หลังจากนั้นก็คลิกขวาที่ตัวนี้อีกที แล้วก็ไปทำให้มันไปอยู่ที่หน้า Desktop นะครับ ก็มาละ
มาได้
ลองดับเบิลคลิกดูนะครับ ก็รอที่ตัวโปรแกรมมันรันสมบูรณ์ก่อนนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้เราก็เลือกที่ไฟล์ New นะครับ ก็จะได้ New Project ขึ้นมา นี่ครับ เอาละครับ ก็เป็นนั้นว่าใช้งานได้แล้วนะครับ ตัวนี้ ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ มีคลิปดีๆก็จะเอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ